สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีจอนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันนะคะว่าชาวจอในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะจะมีดาวพุธดาวพุธก็คือดาวประจำปีนักษัตรของคุณด้วยนะคะ จะย้าย 5 กุมภาพันธ์อยู่ร่วมกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่สมผลของชาวจอน่าจะมีอะไรดีๆ ในเรื่องของการพูดจาในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการเจรจา ในเรื่องของการติดต่อในเรื่องของการ ทำเอกสารต่างๆนานานะคะน่าจะเป็นจังหวะที่คุณได้มีโอกาสในช่วงนี้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ราศีกุมด้วยนะคะ ก็อยู่ร่วมกับดาวพุธในช่วงของ 13 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ การสื่อสารเนี่ยเหมาะมากๆ การเจรจาเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ ส่วนบางท่านนะคะในช่วงจังหวะนี้ จะมีดาวพฤหัสขยับแล้วนะคะ จุดเปลี่ยนนะคะ อะไรที่มันเคยหน่วงอะไรที่คุณอาจจะอยากจะเรียนรู้นะคะ อะไรก็ตามที่คุณอยากจะพัฒนาทักษะนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องดี การติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะเป็นเรื่องดีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวจอ นี่คือภาพรวมๆของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ชาวปีจอ ชาวปีจอจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะคะเหนื่อยมามีใช้จ่ายออกนะคะ การเงินช่วงนี้อาจจะเหนื่อยในการทำงานหาเงิน แต่จะมีรายจ่ายรั่วไหลออกไปด้วย เช่นกันรายจ่ายกับบ้าน รายจ่ายกับคนในครอบครัว รายจ่ายกับญาติ นะคะ ตรงนี้ด้วยและรวมไปถึงรายการปรับเปลี่ยนการยกย้าย การทำบ้าน การปรับปรุงบ้าน บางท่านรวมไปถึงการย้ายบ้านก็มีนะคะ ของชาวปีจอ การติดต่อสังคมอะไรต่างๆนานา หรือการติดต่อผู้คนอะไรต่างๆนานา ชาวปีจอในเดือน กุมภาพันธ์นะคะ คุณอาจจะมีโอกาสนะคะ การเดินทางปุบปับ หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องทางไกลเด่นนะคะ ทางไกลงานไกลๆเด่น หรือการติดต่อใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้มีจังหวะติดต่อ หรือการติดต่อเงียบฉี่เงียบหาย ไม่มีอะไรข่าวคราว ช่วงจังหวะนี้ก็มีโอกาสแล้วล่ะ มันเริ่มมีอะไรที่ว่า ด้วยเวลาผ่านไป เริ่มมองเห็นอะไรที่ว่าเป็นทิศทางที่ดี แล้วบางท่านจะได้ข่าวดีในเรื่องของการเริ่มต้น การเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงาน ในเรื่องของงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้น ส่วนความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ใครหวังอะไรอยู่ คุณกำลังจะมีโอกาสความสำเร็จกับตัวเองนะคะ ก็หมายถึงข่าวดี ข่าวดีมาจากผู้คน ข่าวดีมาจากการที่คุณติดต่อสื่อสารนะคะ บางท่านจะมีเกณฑ์การตัดสินใจลงทุนร่วมกับใครก็ได้ ตรงนี้มันก็น่าจะเป็นจังหวะเริ่มต้นได้แล้วนะคะ ส่วนบางท่านจะมีการเดินทางไกลชีพจรลงเท้าด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านจะมีโชคในเชิงลักษณะแบบไหน โชคเงินในอากาศ นะคะโชคเงินในอากาศได้โชคเงินทางไกลได้หรือโชคแบบว่าอะไรที่มันเป็นของเก่า นะคะได้ทั้งนั้นนะคะหรืออะไรที่คุณรอคอยมาก็ได้ค่ะความรักนะคะของชาวปีจอความรักคู่รักครอบครัวจะมีเกณฑ์การเดินทางชีพจรลงเท้าอยู่ไม่ติดบ้านหรือการได้ทำบ้าน ค่าใช้จ่ายไปกับบุตรกับบริวารค่าใช้จ่ายไปกับคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะ นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การห่างเหินค่ะจะเกิดขึ้น นะคะการห่างเหินจะเกิดขึ้นช่วงนี้มีปัญหาบางท่านก็มีปัญหา บางท่านก็ คุณรู้สึกเอาแน่เอานอนกับความสัมพันธ์ไม่ได้ละนะคะตรงนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้ส่วนชาวโสดจะมีโอกาสทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะมาจากการติดต่อสื่อสารของคุณบางท่านได้รักทางไกลก็มีนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ทีนี้เรามาดูกันนะคะภาพรวมของคุณจะเป็นยังไงบ้างจุดเปลี่ยนแปลงค่ะเกิดขึ้นของชาวปีจอหมายถึงอะไรพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพลิกเปลี่ยนสถานะหรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆที่จะเกิดโอกาสดีๆก็เลยมองในมุมมองของงานเพราะงานเด่นนะคะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในเรื่องของการงานของชาวจอจะเป็นยังไงบ้าง เป็นการเปิดแบบ คร่าวๆสั้นๆด้วยกระชับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้เคย เรียกว่าซาวเสียงแล้วว่าอยากจะให้ทำคลิปต่อไปไหมก็ยังมี FC ที่ยังคอมเมนต์มาว่ายังอยากจะฟังก็เลยทำนะคะแต่จริงๆแล้วอยากจะ12นักษัตรเนี่ยว่าจะทำปีละ2หนละนะคะ มาดูค่ะในเรื่องของการงานใครรอคอยข่าวดีในเรื่องของการที่คุณไปสัมภาษณ์ก็จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหรือคุณกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณพยายามติดต่อนะคะให้คุณได้มีช่องทางงานที่คุณไปสอบไปสมัครอะไรก็ว่ากันไปนะคะตรงนี้ด้วยส่วนใครที่มีความหวังความฝันคือมีความอยากจะเรียนรู้ใหม่ๆก็โอกาสดีส่วนบางท่านนะคะใครทำงานส่วนตัวอยากจะบอกว่าบางทีงานที่คุณทำคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยึดติดกับมันมากเกินไปหรือว่าคุณ ตั้งใจมากเกินไปนะคะก็ยังอยากจะให้รีแลกซ์บ้างบางครั้งบางคราวอะนะคะจะมองในรูปแบบแบบนี้แต่เพื่อเป้าหมายของคุณเราก็มองว่าคุณก็พยายามแหละนะคะแต่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่มันเหนื่อยเหนื่อยเพื่อเป้าหมายเหนื่อยเพื่อความสำเร็จนะคะแต่เหนื่อยตรงนี้ได้ความสำเร็จไหมได้ความสำเร็จค่ะนะคะส่วนใครหวังงานใหม่จะได้งานใหม่พ่อค้าเจรจานักธุรกิจต่างๆนานาแม่ค้าแม่ขายนะคะช่วงจังหวะนี้ นะคะก็อาจจะมีในเรื่องอะไรเอ่ยการได้บริวารใหม่นะคะการได้บริวารใหม่ได้ นะคะ ส่วนบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการอยากจะขยับขยายที่ทำกินหรือได้ที่ทำกินหรือมองหาที่ทำกินได้ นะคะส่วนบางท่านจะมีในเรื่องของ การพูดคุยการตกลงธุรกิจอะไรต่างๆนานาของคุณเนี่ยย่อมส่งผลดีงานออนไลน์พ่อค้าแม่ขายเด่นนะคะงานออนไลน์ด้วยธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะธุรกิจก็มีความเจริญช่วงจังหวะนี้นะ คะจะเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะจะเด่นในเรื่องของการบุกเบิกใหม่ๆหรือคุณกำลังจะมองหาที่ทำกินใหม่ก็ได้ นะคะหรือใครที่มีความรู้สึกว่า ฉันยังโชคดีฉันยังได้มีธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะงานประจำคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณยังได้งานส่วนตัว นะคะก็ยังไปได้อารมณ์ประมาณนั้น ทีนี้เรามาดูกันค่ะบางท่านได้มีการสานต่อธุรกิจกับคนในครอบครัวด้วยทำร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือคุณต้องสานต่อธุรกิจภายในครอบครัวได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องไปเรียนรู้ธุรกิจในครอบครัวอย่างเงี้ยบางท่านช่วงจังหวะนี้นะมาดูในเรื่องของการเงินของชาวจอกันนะคะเป็นยังไงบ้างการเงินการทอง เงินค่ะ มีค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะหรือคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทาง นะคะหรือใครรอเงินอะไรเก่าๆจะมีโอกาสได้ ใครรอตัวเองคาดหวังเปลี่ยนแปลงย้ายงานออกงานแล้วได้เริ่มงานใหม่ เงินเดือนขึ้นไหมก็น่าจะขึ้นบางท่านตุ้มๆต่อมๆว่าเอ๊ะเงินเดือนเราจะมีโอกาสแบบดีกว่าที่เก่าหรือเปล่านะคะตรงนี้ด้วยบางท่านก็คิดอยู่ นะคะว่าจะเอายังไงดีเรารอคำตอบจากที่ใหม่รอดูซิว่าเงินเดือนจะเป็นยังไงเพราะคุณอาจจะไปสัมภาษณ์มาแล้วนะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ ส่วนค่าใช้จ่ายจะไปกับคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายจะไปกับรถค่าใช้จ่ายจะไปกับการเดินทาง คนใกล้ตัวของคุณ ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะกับคนใกล้ตัวนะ ค่าใช้จ่ายอาจจะไปกับสุขภาพร่างกายด้วยนะคะของใครบางคนในบ้านคุณได้เครือญาติได้ นะคะและค่าใช้จ่ายของคุณจะไปกับการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะค้าขายติดต่อการงานเด่นนะคะบางท่านมีโชคงานใหม่บางท่านมีโชคเปิดธุรกิจใหม่ๆของตัวเองมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆของตัวเองด้วย งานทางเลือกใหม่ๆอย่างเงี้ยงานนำเข้าส่งออกก็ได้นะคะตรงนี้ใครที่ต้องเดินทางไกล ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลนะคะช่วงนี้ก็ยังเรามองว่าคุณก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณอาจจะต้องได้เดินทางไกลชีพจรลงเท้านะคะไปติดต่องานทางไกลหรือไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล ส่วนบางท่านจะค่าใช้จ่ายบริวารเยอะแยะเลยนะคะมีค่าใช้จ่ายที่จำเป็นด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายทำบ้านอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายย้ายบ้านอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายรถอย่างเงี้ย นะคะช่วงนี้มีแต่ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นทั้งนั้นเลยที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องทำงานหนักหักโหมนะคะแต่บางครั้งบางคราวสิ่งที่เราทำงาน ทุกคนทำงานอ่ะมันก็คือข้อดีแหละแต่บางท่านอ่ะรู้สึกว่ากดดันกับตัวเองมากเกินไปนะคะตรงนี้ด้วย ก็จะมีโชคกับผู้ใหญ่อ่ะด้วยนะคะบางท่านก็ยังได้ผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริม นะคะยังได้เงิน support จากผู้ใหญ่อยู่บางท่านนะ คะ มาดูในเรื่องของ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็ต้อง ตอนนี้คุณต้อง support ลูกหลานบริวาร คุณพยายามตามอะไรคุณพยายามทวงถามอะไร คุณพยายามรอคอยอะไร บางท่านได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินจากองค์กรบางอย่าง นะคะ เงินเยียวยาบางอย่างอย่างเงี้ย เงินตกเบิกบางอย่างได้ นะคะถ้าเป็นโชคของคุณ การทำงานคนเดียวก็เป็นโชคได้การทำงานคนเดียวไม่ได้ขึ้นกับองค์กรอะไรใดๆอ่ะคุณอาจจะมีอีกหนึ่งงานงานส่วนตัวงานที่ต้องใช้ความคิดงานที่ต้องใช้สมองอย่างเงี้ยหาเงินอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ยังมีงานตรงนั้นที่เป็นโชคกับคุณ นะคะช่วงนี้อาจจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะถ้าจะได้น่าจะได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ไหม นะคะบางท่านได้ของมีค่า โชคฟลุกโชคเสี่ยง โชคฟลุกโชคเสี่ยงบางท่านได้เดินทางอ่ะ บางท่านช่วงนี้อยากจะเดินทางสายมูเตลูอยากจะเดินทางกราบไหว้ขอพรหรืออยากจะเดินทางไป หรือคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งในใจที่ช่วงนี้คุณอยากจะไปทำบุญมูลนิธิต่างๆอะไรอย่างนั้นนะคะในช่วงนี้ ก็จะมองว่าถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะเป็นความสุขทางใจขึ้นมาแล้วล่ะ นะคะโชคทางใจความสุขทางใจนะคะ โอเคส่วนบางท่านก็จะได้เงินเก่าๆค่ะตรงนี้เท่าที่รู้สึกว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณหวัง ที่คุณพยายามนะคะ เงินเก่าๆที่อยู่ในใจคุณนั่นแหละ สุขภาพร่างกายระวังโรคเครียดโรคคิดมาก โรคไมเกรนสายตา นะคะตรงนี้บางท่านก็ได้ทำแว่นใหม่ก็มี นะคะบางท่าน กล้ามเนื้อ นะคะบางท่านทำอะไรหนักหักโหมทำงานหนักหักโหมอย่างเงี้ยอ่ะก็ต้องควรระวังด้วยนะคะควรระวังนิดนึง ทีนี้ เรามาดูกันค่ะนะคะอารมณ์เบื่อๆในๆมานะของชาวจอบางท่านนะคะ อารมณ์แบบว่า เบื่อๆในๆกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอะไรอย่างนั้นนะ มาดูในเรื่องคู่รักครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัว โอ้ช่วงนี้มีการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์นะบางท่านได้บ้านใหม่ หรือบางท่านได้บ้านที่เป็นทรัพย์สินทรัพย์เก่ามานะคะส่วนบางคู่รักอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวันหยุดหยุดพักผ่อนหยุดไปเที่ยว ก็ยังเป็นกังวลไหมแต่ส่วนใครที่ออกงาน ว่างงานคุณก็คาดหวังมากๆเลยว่าคุณกำลังจะได้ข่าวดีละ นะคะในเรื่องของงานใหม่นะคะเพราะบางท่านก็ออกงานว่างงานมานะ ค่าใช้จ่ายก็จะไปกับบ้านนะคะไปกับบริวารทั้งนั้นเลยค่ะหมุนเงินแต่คุณยังโชคดีตรงที่ว่าคุณมีเงินหมุนช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียน ก็ยังพอก้อมแกล้มหรือพอค่าใช้จ่ายไปได้ด้วยนะคะของชาวปีจอ นะคะส่วนบางท่านก็จะมีโชคจริงๆโชคอะไรบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะบางท่านรอการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ใครที่อยากจะยื่นเรื่องหรือใครที่อยากจะปรับ ยื่นเรื่องกู้บ้าน ถ้าไม่ใช่เรื่องกู้บ้านคุณก็อาจจะมีหนี้สินแต่คุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยรีไฟแนนซ์อย่างเงี้ย นะคะก็มีโอกาสด้วยเช่นกันของชาวปีจอนะคู่รักครอบครัว นะคะส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก คู่ไหนก็ตามที่มีปัญหาความรักให้รีบปรับความเข้าใจกันอย่าปล่อยให้ดินพอกหางหมู ไม่อย่างนั้นนะมันจะเกิดความรู้สึกเบื่อเบื่อในๆเซ็งๆอ่ะ นะคะอย่าปล่อยให้ดินพอกหางหมูนะส่วนใครที่เป็นแฟนกันคุณรู้สึกได้แล้วเอาไหม ว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยพอสมควรไหม แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยหรือเขาไม่ยอมร่วมกับคุณก็ได้ไม่ร่วมแก้ไขกับคุณก็ได้หรือคุณรู้สึกว่าปัญหาแต่คุณทำอะไรไม่ได้อะ บางทีมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องสมควรมันอาจจะหมายถึงตัวเองก็ได้ที่ตัวเองรู้สึกว่า ฉันก็ต้องจำยอมแล้วล่ะปล่อยแล้วล่ะนะคะอารมณ์ประมาณนั้นการปล่อยในที่นี้หมายถึงอะไรการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการแยกย้ายค่ะ นะคะเพราะบางท่านน่ะ รักๆเลิกๆมาสักพักแล้ว นะคะบางท่าน นะคะส่วนบางท่าน จะมองในมุมมองว่าใครที่อยู่กินกันเป็นครอบครัว คุณก็ยังต้องมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ดีค่ะเพราะคุณอาจจะมีอะไรที่มันเป็นธุรกรรมร่วมกัน นะคะความรับผิดชอบร่วมกันตรงนี้ความรับผิดชอบใดๆก็ได้ไปเกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์หรือความรับผิดชอบไปเกี่ยวข้องกับบุตรกับบริวารอย่างเงี้ยใครที่อยู่กินกันเป็นครอบครัวคุณอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกันหรือคุณอาจจะมีในเรื่องของอะไรนิติกรรมนิตินัย นะคะในช่วงจังหวะนี้ มาดูชาวโสด กัน ว่าชาวโสดเป็นยังไงบ้าง ชาวโสด เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนวาเลนไทน์คุณอาจจะมีโอกาสได้สร้างสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ คุณอาจจะมีใครเข้ามาติดต่อหรือมาจีบคุณหรือมาแบบว่าแสดงแบบว่ามีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเข้ามากระลิ้มกระเหลี่ยหรืออะไรก็ว่ากันไปหรือคุณรู้สึกได้ว่าเขาชอบอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะมีโอกาสหรือคุณไปชอบใครก็ได้ถ้าคุณไปชอบใครคุณก็อยากจะแสดงความชัดเจนหรือคุณอยากจะแสดงตัวตนได้ช่วงนี้ชาวโสดมีโอกาสความรักทางเลือกใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่มิตรภาพใหม่ๆสำหรับชาวโสด ชาวโสดอาจจะมีเรื่องดีคือเรื่องของความรักคือเรื่องของคนที่เขามาชอบนะคะแต่คุณน่ะ อาจจะรู้สึกได้ว่าคุณก็คบค้าสมาคมอย่างนี้แหละหรือคุยกันแบบนี้แหละ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังต้องใช้เวลาอยู่ค่อยๆเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปค่ะก็ยังไม่ได้อะไรมากมายยังไม่ได้ว่าโอ้โหต้องมานั่งโฟกัสในเรื่องของความรัก แต่บางท่านคุยกันอยู่ก่อนหน้านี้จะมีการตกลงชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีการสื่อสารกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นหรือมีความชัดเจนในความสัมพันธ์มากขึ้น แต่ความชัดเจนในความสัมพันธ์มันก็อาจจะหมายถึงอะไรก็ มันอย่างน้อยๆมันก็ จาก step 1มาเป็น step 2อย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าจะบอกว่าจะชัดเจนเลยซะทีเดียวไหม มันก็ไม่น่าจะเชิงขนาดนั้น ส่วนบางท่านนะคะ จะมองแบบนี้มีคนเข้ามาคุยก็จริงแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้พร้อมบางท่านนะก็ยังไม่ได้มีความพร้อมหรือมีคนเข้ามาคุยเรารู้สึกว่า เราก็ต้องการอยากจะมีทางเลือกอะไรอย่างนั้นอะยังอยากจะมีทางเลือกอื่น นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้ หรือใครมีคนเดียวใครมีคนเข้ามาจีบคนเดียวหรือคุยกันคนเดียวชาวจอบางท่านจะมีข้อตกลงชัดเจนและบางท่านจะมีโอกาสที่ดีๆในเรื่องความรักในช่วงจังหวะเดือนนี้ด้วยนะเรื่องดีๆอาจจะหมายถึงอะไรล่ะคุยกันละเป็นแฟนกันละนะคะ มีโอกาส สร้างอนาคตวางแผนการสร้างอนาคตละว่าเอ๊ะเราเป็นแฟนกันแล้วนะเราจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะจะมีโอกาสที่ดี นะคะช่วงนี้คนโสดกลับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ งานใหม่ทางเลือกใหม่กำลังจะมาค่ะใครออกงานใครเปลี่ยนงานใครย้ายงาน กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะหรือคุณอาจจะต้องแบบว่ากลับไปติดต่อกับคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าๆอะไรอย่างนั้นน่ะ ได้ใครรอการปรับเปลี่ยนกับการปรับโยกปรับย้าย ก็น่าจะมีสิ่งดีๆนะน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ นะคะ โอเค หรือบางท่านจะมองในมุมแบบนี้ การกลับไปทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆก็ได้ โอกาสก็มาใครที่ต้องร่วมลงทุนกับคนในครอบครัวอะไรอย่างนั้นหรือการขยับขยายอะไรต่างๆนานาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีของชาวจอ นะคะน่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือชาวจอช่วงนี้จะมีการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ มีเกณฑ์เดินทางด้วยอ่ะความรักนะความรัก คนโสดสรุปตรงนี้ก็น่าจะมองว่าคุณกำลังจะมีตัวเลือก กำลังจะมีโอกาสความทางเลือกหรือกำลังจะมีโอกาสได้พบใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคนคนนั้นน่าจะมีอะไรที่ดี นะคะใครที่ความรักไม่ชัดเจนก็น่าจะมีโอกาสได้ชัดเจน คนที่เข้ามาจีบที่ก่อนหน้านี้นะยังไม่ชัดเจนถึงไหนก็น่าจะมีโอกาสได้ชัดเจน นะคะในความสัมพันธ์ด้วยก็น่าจะประมาณนี้นะชาวจอ ก็เอาคร่าวๆสั้นๆค่ะนะคะก็ขอให้ชาวจอนะคะช่วงนี้ใครที่อยากจะ ทำอะไรจัดการอะไร เริ่มงานอะไรโอกาสมานะคะความรักเด่นชาวจอคนโสด ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในเดือนวาเลนไทน์ขอให้ทุกท่านถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ว่ามันมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นอย่างน้อยๆดาวประจำปีเกิดของคุณคือดาวพุธก็น่าจะส่งผลดีกับคุณด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้บางท่านมีโอกาสได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่คุณจะจัดการเรื่องเก่าๆปัญหาเก่าๆนะคะเอกสารอะไรที่มันคาราคาซังคุณจะมีโอกาสได้จัดการ นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ